กระดานวิจารณ์ มาลองเล่นกันไหม กระดานวีจารเหรอ ไร้สาระน่า เอาน่า ลองเล่นดู สนุกสนุก
ถ้าเกิดผีโผล่มาจริงๆล่ะ
ถ้าทำตามกฎก็ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผีมีจริงที่ไหนเล่า เริ่มกันเลยแล้วกัน กรี๊ด ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่
ชี้ไปทาง yes แล้วผีมีจริงๆเหรอเนี่ย
คุณเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
เลื่อนไปที่ yes อีกแล้วล่ะ
ฉันรู้น่ะว่าพวกเธอแอบขยับละสิ
ฉันเปล่านะ
ฉันก็เปล่า มิเชล เธอขยับใช่ไหม ก็บอกว่าเปล่าไง ไร้สาระ ฉันไม่เล่นแล้ว
อย่าเอามือออกตามใจชอบสิ
ฟุบอุ๊บ มันขยับเองจริงๆนะ งั้นลองถามอย่างอื่นดูสิ คุณอยู่ที่นี่ตนเดียวใช่หรือไม่
คราวนี้ตอบโนไม่ได้อยู่ตนเดียว
แล้วอยู่กี่ตนเล่า
นี่พูดจาดีๆหน่อยสิ
เจ็ดเชียวเหรอ กรี๊ดวิญญาณโมโหแล้ว
น่ากลัวชะมัดเลย
ฉันว่าเลิกเล่นเถอะ
ค่อยๆเลื่อนไปที่
พวกเรา
goodbye
ขอหยุดเล่นเท่านี้ค่ะ
อะไปที่ no ไม่นะ
มิเชล หยุดล้อเล่นสักที ไม่ใช่ฉันนะ เธอจะบอกว่านี่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ งั้นบอกมาสิว่าฉันจะตายตอนไหน
เธอไม่ควรถามเรื่องอนาคตนะ N O W now เหรอ
กรี๊ด
มือตื่นเหรอเลย
มืดตึ๊ด มืดตื่อเลย ฉันวางไม้ขีดไฟไว้ตรงไหนนะ ถ้าไม่ทำตามกฎจะเกิดเรื่องร้ายแรงนะ ยังไงเกมก็จบลงแล้วนี่
ดูข้างบนนั่นสิ
กรี๊ด
หิว
จบไปแล้วกับผ
กับเรื่องผีๆรอบโลก
ี ถูกต้อง เราเรื่องอะไรนะกระดานวีจาน
จีจาอันนี้รวมเรื่องเล่าสุดระทึกจากผีอังกฤษผีญี่ปุ่นและผีอเมริกัน
เรื่อง ก็จะมีใช่ ลองไปซื้อกันได้นะคะที่เซเว่นมีที่เซเว่นสาขาเซ
และ C1 Book
เว่นเท่านั้นนะคะ ถ้าจะเป็นรวมเรื่องก็จะมีสาขาเซเว่นเท่านั้น59 บาท เห็นไหม
แล้วก็บุ๊กสมาย C1 Book อาจจะเจอก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราซื้อมา 59 บาท นี่
จากราคาปกติ 175 ค่ะ
อันนี้เขาลดนะคะ งั้นก็ฝากกด subscribe
แล้วก็คลิปผีที่ว่าพูดน่ะ เดี๋ยวจะทำนะคะ
ไปเรื่อยๆเลย
ทำไปเรื่อยๆเลย โอเค บ๊ายบาย